ก็ เริ่มต้นการเดิน โอ้ เนี่ย ไม่แน่ใจนะครับอยู่ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัด ดอนแก้วครับ วัดดอนแก้วไม่ก่อน ตำบลศรีบัวบานจังหวัดลำพูนครับก็จะพาเพื่อนๆให้มารับชม ศิลาแรง เป็นหินหรือเปล่าศิลาแรงอะไรไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อยู่ตรงไหนครับ อ๋อ อันนี้หินเนี่ยนะ เป็นห้องอะไรมันเป็นอย่างครับเนี่ย มันมีสำคัญอย่างห้องครับเนี่ย
โอ้คือแก เป็นที่เคารพอะคือว่าเสือบ้านเสือวัดอยู่นี่
อ๋อเสือวัด เป็นเสือวัดสุมาเตอร์ครับ ก็ตรงนี้จะพบศิลาแรงหนึ่งจุดนะครับที่ วัดดอนแก้วนะครับก็ จะเป็นศิลาแรงจุดจุดเดียว ที่ แล้วก็เป็นคล้ายๆเหมือนลานเหมือนหินตรงนี้ครับเห็นไหมสังเกตดีๆตัวนี้คือไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรมา เป็นของดั้งเดิมนะเก่าแก่นะครับมันจะเหมือนกับเป็นแท่น ศิลาแรงแล้วก็มี อะไรข้างหลังนะครับมีจุดจุดเดียวครับศิลาแรงตรงจุดนี้นะครับ ที่มาที่ไปครับของกำแพง ศิลาแรงตรงนี้ครับ ตัวปีศิลาแรงนี่มันหมายถึงอะไรครับภาษาครับ
เป็นตรงนี้เปิ้นว่าเป็นเสื้อวัดอยู่
ครับ เสื้อวัดครับ
ที่ เสื้อวัดก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเจ้าที่บ้านนี่แหละแต่เป็นเจ้าที่วัด
อ๋อ ครับ อืม
เป็นคนเป็นผู้ดูแลปกปักรักษาวัดเปิ้นฮ้องเสื้อวัด
ครับ เสื้อวัด
และเปิ้นจะให้ความนับถือเคารพกันแบบว่าทั้งในวัดและนอกวัดเพราะว่า
ครับ
บางทีเกิดเหตุอย่างในวัดน่ะเหมือนมันแคล้วคลาด
ครับ
ฟืนไฟอย่างจะไหม้อ่ะมันก็เฮาหู้ก่อน
แล้ว อันนี้คือเป็นก้อนศิลาแรงไหมครับ
ครับแล้วก็พายุพาเยอะเนี่ยเปิ้นเสียหายกันเฮาผ่านด้วยดี
อ่า
<laughs> มันไปที่อื่นอย่างเงี้ยขอเปิ้น
แล้วก้อนศิลาแรงตรงนี้มันมีกี่จุดนะครับอาจารย์ จุดเดียวนะ
ที่เห็นชัดเจนนั่นเลยนี่จุดเดียวเพราะว่าเมื่อก่อนในวัดมันจะเป็นเนินถึงกำแพงหมดเลย
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ตีมันแคบก็เลยเอาดินออกมาถม
ครับ อืม
ทำพื้นที่มันกว้าง
กว้างขึ้นหน่อยเนาะโอเค
ครับผม
ครับผมขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ ตอนนี้เราจะไปเดินทางไปที่ดอยที่ว่าดอยอุ่นใจ
โอ้เป็นซุปเปอร์เลย
ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรครับไอ้ดอยอุ่นใจ ไม่เป็นไง
ภาษา
บอกไม่ชัดนะ
ครับ
ปัจจัยกัน
อาจารย์ดอยอุ่นใจหมายถึงยังไงครับอาจารย์
เมื่อก่อนมันเป็นวัดร้าง
วัดร้าง
มันขึ้นทะเบียนเป็นของสำนักพุทธว่าเป็นวัดร้าง
ครับ
อายุก็พ่อเป็นพันๆปีแล้ว
พบ
แต่
แหล่งสำคัญอะไรอย่างพ้องครับ
แหล่งสำคัญก็เป็น
พบเป็นอย่างพ้องครับที่วัด
พบฐานเจดีย์
ฐานเจดีย์
เป็นอิฐเป็นศิลาแลงเป็นอย่างนี้แหละครับแล้วก็ขุดเป็นอย่าง
ครับ น่าจะเป็นเส้นทางที่
ผ่าน
สมัยก่อน
น่าจะแม่นเพราะว่ามันตรงกันหรอกครับ
น่าจะเป็นเส้นทางผ่านอะไรประมาณนั้นทางหลักทางหลวงอะไรประมาณนั้นเนาะ
แต่บ่มีใครรื้อฟื้นมันก็เลย
ครับครับนะโอเคเดี๋ยวจะไปดูที่ ดอยที่มีชื่อว่าดอยอะไรอย่างครับอาจารย์
อุ่นใจ
ดอยอุ่นใจนะครับดอยอุ่นใจ
ดอย เป็น
วัดอุ่นใจเป็นวัดร้าง
วัดดอยอุ่นใจ
วัดดอยอุ่นใจ เดี๋ยวเดินทางกันไปต่อจากจุดวัดดอยแก้วไปดอยอุ่นใจครับ
วัดดอยอุ่นใจ เนี่ยเดี๋ยวไปนี่ว่ะ
โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณที่มีชื่อว่าดอยอุ่นใจนะครับ ไม่ชื่อว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อว่าดอยอุ่นใจ คำว่าอุ่นใจนั้นมาจากไหนนะครับ หรือว่าเรียกกันมานานอะไรประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ที่แน่ๆคือลักษณะดอยที่นี่ก็คือเป็นดอยเตี้ยๆแล้วก็เขาบอกว่าด้านบนจะมีฐานเจดีย์ฐานอะไรต่างๆนะครับตรงบนนี่ มีฐานอย่างครับพี่
ครับผม
อันนี้คือดอยอุ่นใจแต่ว่าตางบนเนี่ยเขาเปิ้นป้ายอย่างห้องเหรอ
ครับ อันนี้ผมก็บ่เคยขึ้นไปนะครับเพราะผมไม่ใช่คนในพื้นที่
ครับ อ๋อครับครับ แต่ที่แน่คือมันเคยมีโบราณสถานต่างๆอยู่แถวๆนี้โซนนี้ใกล้
ครับแต่ผมเคยไปแค่ที่ฮั่นครับที่ว่า
ๆครับวัด
เคยเจออันเศษซากโบราณ
อ๋อครับ เศษซากโบราณเนาะ
ครับถัดจากดอยนี่ไป
อืม แต่ก็อยู่ในโซนที่มีโบราณสถานเหมือนกัน
ครับอยู่โซนเดียวกับม่อนฤาษีครับ
อ๋ออยู่โซนเดียวกับม่อนฤาษี
แล้วม่อนฤาษีอยู่นี่ถัดจากนี่ไป
ครับ อืมโอเค ประมาณนี้ ขอบคุณครับ ก็ เขาบอกว่าจะมีเป็นวัดร้างอะไรอยู่ด้านบนของดอยแห่งนี้นะครับ แต่ว่าการที่เราขึ้นไปสำรวจตอนช่วงหน้าฝนก็จะทำให้เรา คลาดเคลื่อน หรือว่าอาจจะมองหาอาจจะไม่เห็นนะครับ ด้วยพื้นที่ ผืนป่าที่รกร้างแล้วก็มี ใบต้นไม้ใบหญ้าอะไรปกคลุม แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวหน้าแล้งหรือว่ามีโอกาสอีกทีผมจะมากลับมาที่ดอยอุ่นใจอีกครั้งนะครับเพื่อว่าเชื่อมโยงอะไรต่างๆหลายๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับการเสด็จ ไปมาของ ระหว่าง ทัพของเจ้าแม่จามเทวีข้ามไปยังนครลำปางณเส้นทางสายเก่าสายยุคโบราณแห่งนี้ครับ ดอยอุ่นใจ ด้านหน้าก็เป็นซุปเปอร์ไฮเวย์แล้วนะครับ สังเกตให้ดี แนวกำแพงแนวที่ คันดินพวกนี้มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนกันจงใจที่จะขุดตัดเป็นหน้าตัดลงไปนะครับบ่งบอกถึงว่าลักษณะที่นี่น่าจะเป็นเขตแนวเขตเมืองเก่าอะไรประมาณนี้แล้วก็ เข้ามาแล้วรู้สึกอุ่นใจเพราะว่าได้กลับเข้ามา น่าจะเป็นประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้คือไม่แน่ใจนะครับก็เป็นแนวคิดเฉยๆนะครับ ดอยอุ่นใจนะครับ สภาพภูเขาตรงนู้นเป็นศาลากลางใหม่ของจังหวัดลำพูนข้ามดอยลูกนี้ไปเป็นดอยขุนตาล แต่ว่าเส้นทางเดินทัพจริงๆของพระเจ้าอนันตยศหรือว่าเส้นทางของจากเจ้าเมืองหริภุญชัยเดินทางไปยัง ลำปางเขลางนครตรงนั้น น่าจะใช้เส้นทางอื่นหรือว่าอาจจะเป็น จุดที่ อื่นที่ไม่ใช่ถนนที่ใช้ในปัจจุบันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ เส้นทางที่เดินทาง ที่ใช้คาราวานช้างแล้วก็การเดินทัพเข้าไปน่าจะข้ามดอยม่อนเล็กๆหรือว่ากิ่วแถวๆใกล้ๆแถวๆนี้นะครับ เรากำลังเดินทางไปยังที่ดอย ยีบาหรือ ดอยบาไห้นะครับหรือว่าสถานที่ที่พญายีบาเจ้านครของ ลำพูนหริภุญชัยนะครับยุคสุดท้ายของหริภุญชัยนะครับที่ ได้มาสถานที่แห่งนี้ครับก็เป็นสถานที่ พระองค์ท่านได้มองเมืองของ หริภุญชัยถูกเผานะครับจนเกิดไฟลุกโชนนะครับณดอยแห่งนี้ก็เลย ยืนร่ำไห้หรือว่าร้องไห้นั่นเองนะครับอะไรลูก
ไม่รู้เป็นศิลาแลง
ศิลาแลงเขา
ศิลาแลง
หนองเขาขุดศิลาแลง ตัวนี้เป็นโอ้ศิลาแลง เขาขุดหนอง เดี๋ยวเราไม่ทันมั้ง ตัวนี้ก็เป็นบ่อศิลาแลงแสดงว่าจำบอนนี่มีเป็นบ่อศิลาแลง ที่ เอามาสร้างวัดพระธาตุด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะน่าจะใกล้สุดแล้วนะ น่าจะใกล้สุดแล้ว สิ่งที่สำคัญที่ในระหว่างการเดินทางมายังดอยบาไห้ณจุดนี้บริเวณพื้นที่นับตั้งแต่ดอยกาดผีลงมานะครับหนองอาบช้างหรือว่า อะไรที่เป็นบริเวณโซนๆนี้ก็จะค้นพบว่าสถานที่แห่งนี้เมื่อก่อนเคยเป็นแหล่งน้ำนะครับก็เลยทำให้มีศิลาแลงเมื่อกี้ขับรถผ่านมาแต่ละจุดเนี่ยก็จะเจอหนองน้ำ ที่มีการขุดไปแล้วก็เจอศิลาแลงแล้วก็เป็นหนองนะครับบ่งบอกถึงว่าสถานที่แห่งนี้มี เป็นบ่อหรือว่าเป็นแหล่งศิลาแลง อีกที่หนึ่งของจังหวัดลำพูนครับ ที่นี่คือจำบอนครับ บรรยากาศในการเดินทางครั้งนี้ ก็เลาะเข้าไปตามแหล่งชุมชนด้านลึกสุดน่าจะเขตของในป่าในดอยแล้วนะครับ แล้วก็เส้นทางก็จากที่เคยลาดยางก็จะกลายเป็นถนน ลูกรังนะครับ เดินทางต่อครับผม คิดว่าน่าจะ อยู่ในโซนของดอยบาไห้แล้วนะครับ
เป็นน้ำจามน้ำที่บอกมาน่าศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านบอกว่า ยานิบะอธิษฐาน บะอันนี่นะแล้วเอาของมีน้ำให้กินอย่า
จ้ะ
น้ำจำ
อันเล่าที่ตูมตามพูดนะข้าวอะไรนะ
เปิ่นว่าอัน อ๋อข้าวห่อเจ้า
ข้าวหอ
เขาหอบใบ
บายีบา
ข้าวห่อเดี๋ยวอ่านก่อน
ห่อ
ครับ
อ๋อเพราะมีคำว่าบาร์ด้วยอ่ะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ของข้าวยาบา
ต่อ
ข้าวยาบาของข้าวยาบา
ข้าวยาบา
คือ
ที่แกอธิษฐานจิตอ่ะ
ทูกอะคือ
นี่เหรอเป็นบาว่า
ผมรู้เนี่ยเพียงแต่ว่าที่มันติดข้างบนอ่ะครูบากินแล้วเอี้ยนะ
เจ้า
กินแล้วครูบาก็อธิษฐานแล้วก็โยนขึ้น
อืม
ไม่
ไปมันก็ไปติดมันก็กลายเป็น
ใบคล้ายๆใบเฟิร์นใช่ไหม
อ่า นั่นแหละ
ครูบาก็ว่าพญา
เปิ้นบอ
ยี่บา
ยีบา
กว่า
โมพยายีบะ
ยี่บา
เปิ้นว่าพญายีบาตั้ง
ยี่บาที่ฐานจิต
อ่า
ปณิธานไว้หากมีบุญบารมีได้ปิกมาครองเมืองลำพูนเนี่ยเหมือนเดิมเนี่ยถือ
อ่า
อืม
ใบไม้ไว้แล้วก็เหมือนเนี้ยถ้าปล่อยมือถ้าเกิดใบไม้ปิ๋ว
อ่า อ่า
ใบไม้ปลิวนั่นคือปิกมาใหม่ตอนนี้มันบ่มีสักปิวอ่ะ
อืม
คือกลายเป็นร่วงเป็น
มันไปค้าง
ไปค้างเหีย
ข้างอยู่ตามมูใบไม้ใบอย่าง
อ๋อ
เพราะว่าถ้ามันตกเนี่ยถ้ามันตก
ไปแล้วก็ห่อเข้าก็กลายเป็นข้าวตอกอย่างไปอ่ะเจ้า
อ๋อเนี่ย
เขาก็เลยกลายเป็นชื่อไอ้หญ้า
แม่น
ต่อว่าเข้า
ชนิดนั้นใช่ไหม
เป็นเฟิร์นครับเป็นเฟิร์น
ยีบา
ปัจจุบันเรียกว่า
ตองข้าวยี่บา
ต้องเข้ายาบา
ดอยยีบา
ต่อของข้าวเนียบา
เอ อยาบา
เจ้า
เพราะแกอธิษฐานจิต
ใบ กาบใหญ่ๆอะครับ
ครับ
กลายเป็นใหญ่ ทีนี้แล้วเธอไปทอตรงนี้เป็นเขตติดต่อกับ อาสุบเซา
นั่นครับแม่ทายลายดอยอย่างเงี้ยครับอยู่ฝั่งนี้ครับ
อืม
ข้ามไปก็เป็นโรงพยาบาลแม่ทาไหมครับ
แล้วบนเอาว่า
เป็นวิไลเกษตร
เนี่ยในบ้าน
วิทยาลัยเกษตร
กลับมาเนี้ยแล้วก็ใบไม้ก็ปลิวไปทั้งที่เหมือนมีลมสักหน่อยเลย
อ๋อ
อืม
ใบไม้ก็ปลิวไป
อ่ะทีนี้เรามาดูเส้นทางนิดนึงเนาะ
เจ้า
คนที่หนีตาย ออกทะลุทิศใต้เพื่อที่จะไปหาลูกชายพญาเบิกเนี่ย ใครมี GPS เนาะคือแหมจริงๆอยากจะมีกระดาษแบบวาดแบบระบบแมนนวลว่า
<laughs> แผนที่เนาะ
ว่า
มันเกาะลำน้ำสารยังไงจนมาถึงนี่
อืม
มันเป็นทางอับหรือทางเปิด
น้ำสารอยู่นี่ ตรงนี้
อืม
นี่เหรอ
เลยไปหน่อยนี่พ่อปีเห็น
นะ
เออไม่ใช่นี่จะเป็นน้ำจำ
ปีไปเนี่ย มันเป็นน้ำจำ
น้ำจำมันลงตรงเพศ
มันเป็นน้ำจำ
อธิษฐานดีว่าขอฐานจิตแล้วน้ำพุดขึ้นมา
อืม
ทีนี้พี่อยากรู้ว่า ในเมื่อไอเวียงนอกแกก็ยังสร้างไม่เสร็จเนาะตรงหนองม่วนน่ะ
ครับ
อืม
ไม่สามารถที่จะพำนักอะไรได้แกจะสตาร์ทยังไงหนียังไงอ่ะ เพื่อที่จะขึ้นขุนตาลแล้วแกจะขึ้นขุนตาลแกต้องไม่ใช่เส้นซูเปอร์ไฮเวย์ที่เราใช้กันอ่ะ
อืม
ผมว่าน่าจะเกาะ
มันจะยังไง
เขาเรียกอะไร
เรียกน้ำไม่สารนะ
ล่องล่องอ่ะ
มาต่ำลำน้ำสารก็เจ้า
แม่นตัว
ใช่
แล้วลำน้ำสารมันจะไปจบที่ไหน
น้ำมา
จบที่ตรงนั้นอะที่อ่างนะครับที่มีอ่าง
มันจะเปลี่ยนทิศไหม
ถ้าเป็นเส้นเดิม
คือเริ่มน้ำสารเนี่ยถ้าพูดถึงแยกกับแม่ทาเนี่ย คือของเรามาเราชอบสุดเศร้าเราลงแม่ทาเนาะ
ครับ
น้ำสารมันก็จะลงทางนี้ ไปถึงฝั่งทางนี้
ไอต้นน้ำมันอยู่ตรงนั้นครับต้นน้ำอยู่ข้างบนแล้วมันไหลลงมาทางนี้อ้อมมาทางนี้อ้อมเข้าในเมือง
นุ่งพ่อนุ่งพยาบามาจี้หลัง
งั้นเราขึ้นเนาะ
เจ้า
อ๋อ
เริ่มต้นการเดินทางจากจุดนี้ไปครับขึ้นไปยังดอยที่มีชื่อว่าดอย ยีบาหรือว่าดอยบาไห้
ตังขอเข้ามา
นะก็เดี๋ยวก็มันจะมีเขาจะมีทาง ที่เป็นบันไดขึ้นไปนะครับบนยอดดอยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนยอดดอยว่าจะมีอะไรที่ ทำให้เราเป็นจุดสังเกตแล้วก็ฉากที่ นึกภาพย้อนไปที่พญายีบากษัตริย์ของหริภุญชัยมองดูอย่างเวียงหริภุญชัยที่ถูกไฟไหม้ลุกโชน แล้วก็ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาตรงนี้ แล้วก็จะมี feel ที่เป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับผมเส้นเริ่มต้นการเดินทางจากจุดนี้ขึ้นไปครับ ตามบันไดขึ้นไปสู่บนยอดภูแห่งนี้ครับ
ขึ้นมา ที่มือ
คือ
นี่คือถ้ำ
แหววได้อ่านที่ตั้งคำถามว่า
ตรงนี้เป็นอย่างครับ
จะมีเรื่องราวฤาษีด้วยใช่ไหม
ใจ
คือ
ฤาษีสร้างเมืองสุธรรมโพธิท่านนะเจ้า
ปากถ้ำลุง
ถ้า
นี่กระบวนปุ้นสองปี
เคฟ
อันนี้กระบวนฮาตีทันพลังยูท่านนะเจ้าท่านพระพุทธรูปแต่เนี้ยน่าจะเป็นถ้ำ
อันนี้
จะมีจุดไหนที่จะบ่งชี้ ถึงความเป็นถ้ำฤาษี
อันแรกมันมีฤาษี
คู่แข่งดอยไซไหม
บุษฤาษีอยู่ตรงท่านนะเจ้านะ
อ๋อเมื่อก่อนทำมันได้สูงเนาะอยู่ตรงนี้เฉย
เคยมี
เดี๋ยวดูรูปภาพเก่าก่อน
อ๋ออันนั้นเป็นถ้ำฤาษีใช่ไหม
ตรงนี้คือถ้ำเหรอครับ
ข้างล่างนะเจ้าเนี่ยเป็นหินปิดนะเจ้า
อ๋อข้างล่างเอ๊ะ อ๋อหินปิด
เปิดปิดไว้กันครับพี่ดูหน่อย
พี่ก็มาพูดละเอียดนะ
ๆอ๋อตรงเนี้ยจ้ะตรงนี้มันเป็นถ้ำอยู่ครับ
ตรงนี้ก็มีครับ
ตรงท่านก็มีสองที่
ตรงนี้ก็มีถ้ำครับ
อ๋ออ๋อตรงปูนกะ ปูนกับมีถ้ำ
แรกมาอยู่บ้านมาที่ไหน
ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นมีถ้ำ
อ๋อ แล้วเนี่ย บนนี้มีบ่อน้ำทิพย์กว่าเจ้า
ตอนนั้นที่บะหมี่เจ้าจะมีตรงเลยนี่ไปกิโลนึง
บ่มี อ๋อ
ตรงจุดเก้าภัยค่ะเจ้า ตีเจ้าบ้านมองว่าพระยีบาปณิธานไหว้ขอให้มีน้ำกิน
จุดอธิษฐานอยู่พุทธ
จุดอธิษฐานที่พญายีบา
แถวเนี้ยเจ้า เดี๋ยวนี้ก็ไม่มันกลมหมดละ
คืออธิษฐาน
มันจะมีหอยข้อตอกแต่กะ
ว่าขอให้มีน้ำกิน
ใจ เปิ้นก็จะบอกว่าคือหนีมาให้ละหันคือตอนเนี้ยพอถึงนี่ปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะไปแย่งกับตีหูปั้นตรงปุ้นที่บอกว่าหันหลังมาแล้วเจอเมืองหริภุญชัยเนี่ยเห็นก็เนี่ย
ครับ ครับ เป็นดอยหมดเลย
ตอนแหววมานี่ปีแล้วกะ
61
โอ้ย2-3 ปีแล้วเนาะ
ใช่เจ้า
มาแล้วตอนนั้นก็คือครูบาออสเป็นคนมาสถาปนาอีก
นี่ยังโล่งยังโล่ง
หรือว่าไง
มาเห็นก็คือตึกตึกแต่อย่าเจ้าแต่ท่านคือมาทำพิธีเหมือนกับว่าขอขมาแล้วก็จะบูรณะ
ครูบาออสแกเล่าประวัติยังไงว่าครูบาอินทร์มาให้สร้าง
ใจ
ขอดูหน่อย
หรือแกมาทำเอง
บ่ได้บอกว่าพระเจนบอก
เข้าไปพูดละ
คือถ้ำ
ใจอะไรบอกแค่ว่าเนี่ยเอามานะ
อ๋อนี่ถ้ำครับ
แล้วก็บอกว่า
ครับผม
ตรงเนี้ยคือดอยพญายีบาให้ แล้วก็ตรงนี้คือกระดูกของคน แล้วก็
อ๋อ
ตรงจุดบริเวณเนี้ยเป็นจุดที่พญายีบาคาดว่าพญายีบาจะถึงคาดมาตรงนี้แล้วก็ก่อนที่จะไปลำปางเนี่ยก็หันหลังมาดู
เจ้า
เมืองหริภุญชัยมีเพลิงแดงฉานเห็นแบบนี้นะเจ้าอธิษฐานจิต ถือใบเนี้ยใบไม้อย่างเงี้ยเจ้า
ที่น้องว่าเนี่ยคือที่ว่าต้องหันหลังคือตรงเนี้ยกะ ที่น้องว่าเป็นไปไม่ได้อ่ะ
แม่น แม่นแม่นคือมันมีสองเรื่องแย่งกันไงเจ้า
อืม
ที่รูปปั้นตรงปุ้นตรงที่เป็นเนินของเกษตร
ทางฝั่ง
ขออนุญาตลงไปสำรวจถ้ำสักหน่อยนะครับ
ใช่ใช่ รูปปั้นพญายีบา
ขออนุญาตลงไปสักหน่อย
แล้วก็คืออ่านหนังสือเจอศิลปากร
พอดีผมไม่ได้เอา
พญายีบา
flashlight มานะครับ
สร้างเมือง
ก็เดี๋ยวน่าจะใช้ไฟฉาย
นี่เป็นชาย
พกนี่นะครับสำรวจดูปากถ้ำนะครับ
เจ้าสาวเขาทำพิธีกลางไงจ้ะแล้วหัน
ลักษณะปากถ้ำแป๊บหนึ่ง
โอ้
ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูลักษณะของหินแล้วก็
นี่ไทยเป็นดอยหมดเลยตรงมุมปุ้นนะ
ลักษณะอะไรต่างๆนะครับ
แล้วโดน มาถึง
มีช่องทางน้ำไหลครับแล้วก็เป็นถ้ำที่ มีขนาด เล็กนะครับไม่ใหญ่ครับ ไม่ใหญ่ ตรงนี้มีร่องรอยของ หยดน้ำนะครับ ค้างคาวมีไหม
นี่
ผมไม่ได้ไปฉายมาเสียดายมากนะครับเป็นถ้ำไม่ใหญ่กว้างประมาณสัก2 เมตรครึ่ง 2 เมตรครึ่งแล้วก็
60 เมตร
สูงเข้าไปอีก
ยาว60
ประมาณสักเมตรหนึ่ง อุ้ย ตุ๊กแกได้ลุง แล้วก็ความยาวเข้าไปด้านในน่าจะประมาณ น่าจะสุดตรงนั้นนะลุงเนาะ ใช่ไหม มันไปได้อีกนะ
โอ้ย
แต่ว่าสไลด์ปิดหมดเลย เป็นสไลด์ปิดหมดเลยข้างในมีค้างคาวนะครับเดี๋ยว ส่องให้เพื่อนได้ดู มีไอโซพอดไหม
ถ่ายไม่ได้เล็ก
เล็ก ด้านล่างของพื้นถ้ำผม พยายามมองหาด้วยนะครับทั้งผนังด้านข้างแล้วก็
คน ขุดที่
อะไรนะ
มีหลุมมี
มีหลุมมีคนขุดเข้ามาขุดอะไรหรือเปล่า มีคนขุดร่องรอยของการขุดด้วย ผนังด้านใน เดี๋ยวขอสังเกตดูสักหน่อยนะครับ เมื่อก่อนมันน่าจะลึกกว่านี้ เป็นโพรงกว่านี้ แล้วก็สไลด์มีดินสไลด์ จากปากถ้ำตรงนี้ก็ปิดด้วยป่ะ มีคนเข้าไปอยู่ด้านในเหมือนกันนะครับ สวยมาก เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงครับ มีไอโซพอดด้วย <laughs> ลง
อ่ะ
เล็กนี่มีไอโซพอดด้วยนะ
ไหน
ด้านล่างนี่เห็นไหมสองตัว
ไม่เห็น ไอสปอตคืออะไร
ไม่เห็นเหรอ แมลงสาบครับลง
อ๋อ
แมลงสาบครับ แมลงสาบถ้ำ ลุงฟังก่อน มันเป็นโถงอยู่นะ ได้ยินเสียงค้างคาวเมื่อกี้ไหม มันอุตส่าห์มันจะพยายามเข้าไปในโถงอะ ไม่รู้เดินไปสุดตรงนั้นมันจะ แต่โถงไม่ใหญ่ โถงไม่ใหญ่ โอเค
มีน้ำอยู่
ครับ นี่เป็นมีไอโซพอดนะครับมีแมลงสาบถ้ำเองนะครับ เพื่อนคนไหนที่สังเกตดู
มีเพียง
ก็
เจ นี่ภาษา นี่ภาษาล้านนา
มีร่องรอยอะไรบ้าง การเขียนเหรอ
เขียนนี่รุ่นหลัง
เขียนรุ่นหลัง โอเคเดี๋ยว เดินทางออกครับไม่น่ามีอะไรนะครับมันเป็นโถงแล้วก็ จริงๆแล้วตรงนี้ น่าจะ เป็นโถงไม่ใหญ่นะครับเป็นโถงไม่ใหญ่แต่ว่า ลักษณะจะเป็นโพรงเล็กๆมากกว่าแล้วก็ตอนนี้ก็ดินสไลด์ลงมาปิด ผนังถ้ำมีการเขียนภาษา ล้านนาภาษา อะไรภาษาไทย ก็มีภาษาล้านนาด้วยนิดหน่อยนะครับสงบส สงบปงย โอเคปากถ้ำไม่มีอะไร ขออนุญาตออกก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนตรง
อะไร โอเคครับนี่คือผมมายืนอยู่ที่บริเวณดอยบาไห้นะครับดอยบาไห้นะครับณบริเวณจุดนี้ที่นี่เขาตรงนี้เขาเมื่อก่อนมันจะเป็นแค่หินแค่อะไรมาวาง ตรงนี้เฉยๆเพื่อทำสัญลักษณ์ไว้ว่า ตรงนี้มีความสำคัญอะไรต่างๆแต่ว่ามี พระภิกษุนะครับของ ครูบาออสหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมไม่เป็นที่แน่ใจครับมาสร้างตัวนี้ครอบไว้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเป็นศาสนาอนุสรณ์นะครับณ ที่บริเวณดอยบาไห้ที่นี่ครับผม เส้นทางที่ผมเดินทางขึ้นมายังที่บริเวณดอยบาไห้ตรงนี้ขึ้นมาจะเจอถ้ำหนึ่งจุด ถ้ำเป็นขนาดถ้ำประมาณเมตร2 เมตรแต่ว่าความลึกเข้าไปก็ประมาณ10 เมตรก็เป็นถ้ำที่ไม่ใหญ่นะครับอาจจะ เกิดดินสไลด์อะไรลงไปปิดปากถ้ำ ปิดในถ้ำตรงนั้น มา ส่วนหนึ่งนะครับเราก็เดินทางขึ้นมานิดหน่อยจากจุดจอดรถขึ้นมาตรงนี้น่าจะประมาณสัก 20-30 เมตรก็จะมาเจอเจดีย์ตรงนี้ แล้วก็พูดถึงสถานที่ที่นี่จริงๆแล้วก็คือเจ้านครลำพูน นะครับพญายีบาที่ท่านได้หนี อะไรขึ้นมานะครับแล้วก็จะกลับไปที่ลำปางแต่ว่ามาถึงจุดนี้ท่านก็มองกลับไปยังที่นครหริภุญชัยก็จะเห็นแสง เหมือนกับ ไฟที่ไหม้ นครหริภุญชัยอยู่นะครับก็บางทีนะมองจุดนี้จริงๆก็จะเป็นพวกบริเวณภูเขาแต่ว่าจริงๆนะ ฟีลความรู้สึกณตอนนั้นนะอาจจะ การหนีไงประมาณว่าหนีสงครามหนีด้วยแล้วก็มองกลับก็ไปเห็นประกายไฟที่ ลุกโชนขึ้นมาเป็นแสงตรงนั้นก็รู้แล้วเราตรงนั้นน่ะคือ ได้มีการเผาท่านก็เลยยืนร้องไห้ตรงนี้ครับ นี่แหละเป็นที่มาที่ไปของ พญายีบาหรือว่าดอยบาไห้ที่นี่ครับผม เก็บภาพบรรยากาศที่น่าประทับใจที่สถานที่ที่ผมมาณที่นี้แห่งนี้ครับหนึ่งในประวัติศาสตร์ของนครหริภุญชัยที่นี่คือจังหวัดลำพูนครับผม
อาจารย์จับมือที่ได้ไหม ตรงนี้มันชัด เท่ากระดูกอะไรท่านอยู่ที่ไหนแต่เหมือนกับเป็นซิมโบลบ่ได้นี่
แม่นใช่ เป็นสัญลักษณ์ว่า
ให้เห็นเป็นจุด
ตรงนี้คือ
แต่จริงๆท่านยังไม่ได้เสียชีวิตที่นี่ท่านไปเสียที่ศรีสัชนาลัยอ่ะ
พญายีบา เจ้า
แต่ไพร่พลทหารคงตายเยอะ
ต้องมีถามต่อ
ว่าฝ่ายมังรายเขาก็ตามมาตีอ่ะ
เจ้า ตอนนี้จะเห็นเมืองเลยนะถ้าพูดถึงตรงนี้นะเห็นเลยเนาะ
ครับ
อ๋อตรงนี้นะ
ก็คงจะเป็นถ้าไม่ก็คงจะเป็นแสงสีเหลือง
ใช่ใช่ใช่
ไฟ
แสงไฟที่ขึ้นไป
คงแบบมหึมา
แก
คือตอนนั้นหนีตายไงคงจะแบบ
นะ
หนีตายอ่ะก็คือประมาณว่าหนี
เจ้า
คงจะแบบมีแบบ ข้ามไปดูหรือว่าต้องหึงหันชาติชาติอะไรอย่างประมาณเนี้ยคือไม่ได้มีเวลาขนาดเนี้ย
แต่คือแบบเหลียวมาเห็นก็คงไปต่อแล้วเนาะ
ครับคือการหนีน่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นตอนนี้แต่ก่อนเคยเป็นอย่างครับพี่
เจ้า
ถูกเลยนี่ทิศเหนือ
แต่ก่อนนี่เท่าที่ฟังนะเปิ่นก็บอกว่า
ครับ
ทิศเหนือครับ
เจ้าบ้าน
มัน
เอาก้อนหินมาก่อบ่ได้
จะเป็นตะกี้ที่ดูใน
เป็นการก่อก้อนหิน
ไอ้ Google มันจะเป็น
แม่นแม่นก่อ
อืม
ที่ราบแล้วก็อ้อม
ธรรมดาเนี่ย
ครับ
ดอยลูกเนี้ยครับ
ก่อไว้
ก่อก้อนหิน
เป็นที่ราบอ้อมไปแล้วก็
แล้วบาก็มาสานต่อ
ไป
ครับ
ทำให้เป็นกิจจลักษณะ
แล้วท่านก็แบบว่าลัด
ครับ
เพื่อถวายท่านคือท่านได้หลุดพ้นเหมือนกับว่า
เลาะมา
อ่าครับครับ
ความสงสารความอย่างเงี้ย
ครับครับเนี่ยที่มาที่ไปแล้ว
คือเหมือนกับต้องจิตว่าต้องตกเลยอะ
ก็ทีนี้เลยมาทำเจดีย์ครอบไว้
ใช่ใช่
โอเคครับที่มา
สงสารแล้วที
มีสมบัติมีอย่างตรงนั้นที่ว่าตรง
ที่ไปของสถานที่แห่งนี้ครับ
ตรงนั้นตรงถ้ำเนี่ยสมบัติของตรงนี้อะ
ถ้าเกิด
นี่
ลูกเองอ่ะ
ที่ถ้ำตะเกีย แล้วตรงสูญหายไปละ
ยุงอ่ะ
จ้ะ
เป็นคำบอกเล่าต่อๆกันมา
มาแล้ว ยุงจะมาตอมเลือด